อยากให้เพิ่นคู่กรณีมาดูแล
ครับ
มาขอความเป็นธรรม บ่มีผู้ใดนะลูกอยากให้เพิ่นมาซอย
ยายเลาข้ามเหมือนข้ามกระชั้นชิดแต่ว่ารถเขาเจ้าก็มาเร็วนะค่ะ
อืม
แบบมันเหมือนข้ามมาแล้วมันบ่พ้นกันน่ะนะมันก็เลยมาประสานกัน
อืม
ก็ คิดว่ายายเลาสิบ่เห็นรถคือ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นมันเช้าเนาะ มันเช้าล่ะ มันรถมันว่างเนาะค่ะแม่นรถเขาแล่นเร็ว
คือบ่ค่อยมีรถเนาะ
เขามาเร็วบ่ตอนรถที่มา
แม่นรถบ่ค่อยมีรถ
ตอนรถคันที่ชนมาเร็วบ่ครับ
ก็ น่าจะเร็วค่ะ เพราะว่า
เขายายเราก็ย่างไปปกติเลยแม่นบ่เหมือนบ่เห็นรถเลยแม่นบ่
แม่นเลาย่างไปปกติเหมือนบ่เห็นรถ
อ๋อเราบ่เห็นรถ
แม่น
อืม
แล้วแบบเขาเจ้าก็สิมาเร็วอยู่ดอกความคิดเพราะว่าเขาเจ้าเบ
ครับ
รกมาแต่ไกลน่ะนะ
ครับ
เบรกมาแต่ไกลแล้วมันก็เลยเป็นชนปังเข้าไปเลยค่ะ
อืม
เออประมาณนั้นค่ะ
อืม
แล้วเป็นจั่งใดบัดตอนชน
ตอนชนเพิ่นก็จอดรถลงมาเบิ่งดีอยู่ค่ะ
อืม
แม่นเพิ่นก็ให้ถ่ายรูปถ่ายหยังไว้
อืมครับ
ค่ะ
แล้วพี่ได้เข้าไปเบิ่งบ่
เข้าอยู่ค่ะ
แล้วยายเลารู้สึกตัวบ่
ก็ที่แรกเลาก็บ่รู้สึกตัวค่ะบัดนี้พออีกแป๊บหนึ่งเพิ่นก็จั่ง คือจั่งเพิ่นรู้สึกตัวแล้วเพิ่นก็เลยพลิกคิงมานะ
อืม
ค่ะ
ได้เว้าได้หยังกับเราบ่
เพิ่นเว้าบ่ได้ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเว้าบ่ได้เว้าหยังเลย
แม่นเพิ่นบ่รู้สติเพิ่นนะค่ะคือชนที่แรกนั่น
อืม ครับ
อ๋อ
ค่ะประมาณนั้นล่ะ
คือตอนนั้นพี่อยู่หม้องไหนของเหตุการณ์ครับ
อยู่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อพี่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อบ้านที่อยู่ข้างโรงเรียน
แม่นค่ะบ้านที่อยู่ข้างโรงเรียน
อ๋อ
อืม
ค่ะก็เลยแล่นเข้าไปเบิ่งเพิ่น
อืม
ค่ะ
คือตอนนั้นพี่ออกมาเฮ็ดหยังถึงได้เห็นเหตุการณ์ชน
ออกมาอั่นเทกระป๋องน้ำค่ะ
อ๋อกำลังเทกระป๋องน้ำก็เห็นรถชนเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ชนแรงบ่ครับ
ก็บ่รู้ว่ามันแรงบ่เพราะว่าบ่คิดว่ายายเลาสิข้ามถนนเนาะ
อืม
แม่นพอเบรกปึ้งมาอีกเทื่อหนึ่งหันไปเบิ่งเพิ่นก็ชนแล้วนะค่ะ
อยากให้คู่กรณีมาดูแล
อยากให้เพิ่นคู่กรณีมาดูแล
มาเฮ็ดหยังความขอความ
ครับ
มาขอความเป็นธรรม
เป็นธรรมแหน่ เพิ่นแฮงบ่มีผู้ใด
บ่มีผู้ใดนะลูกอยากให้เพิ่นมาซอยลูกก็อยู่จั่งซี้ล่ะลูก
ลูกก็อยู่จังซี่ล่ะลูกนี่ เออ
ครับ
หลานก็ยังบ่ทันฮอดนะลูก
อืม
หลานไปทำงานอยู่ปราจีน
ครับ
แม่ก็อยากให้เพิ่นมาดูแลเบิดซุอันซุอย่างโลดนะลูก
อืม
ความเป็นธรรมซะบ่มีไผ
ครับ
แม่ก็มีแต่พี่แต่น้อง สมพงษ์นี่ก็เป็นหลานเขยแม่
นี่ลูกคนก็ซ้ำนี่แหละนี่
นี่ลูกก็ส่ำนี้ล่ะ
ตอน เบื้องต้นนี่คู่กรณีเพิ่นได้ติดต่อเรามาแล้วบ่ครับ
ค่ะเพิ่นก็ไปดูแลดีอยู่ลูกอยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็ไปหาอยู่
อืม ครับ อยู่โรงพยาบาลเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่บ่
ค่ะ เพิ่นก็ไปหา ผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็ไปเพิ่นเฝ้านำงานเพิ่นเนาะเพิ่นค่า
เออผู้ขับรถเพิ่นกำลังสิขอ
ครับ
ประชุม
ความเป็นธรรมให้นี่
อืม
เพิ่นก็ไป
ล่ะเดี๋ยวนี้
อบรมอยู่ในกรุงเทพนะลูก
ครับเพิ่นได้เว้าหยังกับเราบ่
บ่ได้เว้าหยังลูกแม่ก็พอดีตามแล้วแม่ก็เอาเอื้อยขึ้นรถไปโรงพยาบาลทันทีเลยจ้ะ
ตอน ครับเรารู้บ่ว่าคนในรถคันที่ชนนี่เป็นรถสส
ฮู้อยู่ลูก
อ๋อฮู้อยู่ว่าเพิ่นเป็นสส
ค่ะ
อืมเพิ่นก็บอกอยู่ว่า
เพิ่นเป็นส ค่ะเพิ่นก็ค่าธุระเพิ่น
เป็น อืม
ก็ให้แต่เมียเพิ่นมาแล่นเมียเพิ่นก็เป็น
เพิ่นมาจักคนครับคันที่สอง
เมียเพิ่นก็เป็นเจ้าหน้าที่นะลูก
อืมครับ
ก็รู้จักกันกับยายอยู่
ตอนต้นแล้วเพิ่นก็แสดงตัวเลยว่าเพิ่นเป็นสส
ค่ะเพิ่นก็ยืนเบิ่งยืนแยงอยู่ดอก
อืมครับ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังกับยาย
อืม
ยายก็เว้าบ่ออกนะลูก